สวัสดีครับ ชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนประจำเดือนมกราคมนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมภ์หรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจนถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นั่นเองนะฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ Happy Birthday นะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับผมก็ขออวยพรนะฮะผมให้คุณนั้นนะฮะมีความสุขนะครับในวันคล้ายวันเกิดนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมคิดเอ่อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์อีกหนึ่งปีนะครับผมอีกด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าในคลิปนี้นะครับผมจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเริ่มแรกนะครับที่ดาวอาทิตย์นะครับผมอยู่ในเรือนที่ สิบสองนะครับจะพูดถึงในเรื่องของอารมณ์นะครับผมเบื้องลึกนะครับอารมณ์เชิงลึกนะครับ จิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกนะครับผมเป็นหลักนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับโดยเฉพาะจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและความมั่นคงหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์อันนี้ก็เป็นไปได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะฮะผมในบางท่านนะครับอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้เนาะสำหรับสองเรื่องนี้นะครับหรืออาจจะเป็นทุกเรื่องก็ได้ก็คือแล้วแต่องศาที่ตัวดาวอาทิตย์หรือว่าตัวลัคนาของคุณนั้นสถิตอยู่นั่นเองนะครับดีแค่ต้นหรือดีแค่ดีแค่ปลายอะไรแบบนั้นนะครับผมก็อันนี้เป็นค่อนข้างเชิงลึกนิดนึงนะครับก็อะไรที่ตรงกับคุณนั้นก็ค่อยเก็บเอาไว้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของจิตใจนะมันค่อนค่อนข้างมีความสลับซับซ้อนเนาะนะฮะดังนั้นก็อยากจะให้ อะไรที่ตรงกับตัวเองก็ค่อยเอามาใช้กันละกันแต่ว่าเนื้อหามีค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะ ในเดือนนี้นะครับดาวอาทิตย์จะเดินผ่านดาวศุกร์นะครับผมแล้วก็ดาวพลูโตที่พูดถึงในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าอาจจะมีประเด็นนี้นะครับในแง่ของจิตใจนะครับเกี่ยวข้องกับอ่ะความต้องการความมั่นคงก็ได้ในแง่ของการเงินนะครับในแง่ของการงานในลักษณะที่ทำเงินได้อยู่เอ่อทำแล้วมีความสุขนะครับหรือในแง่ของความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับคนรักก็ตามนะครับผมหรือว่ากับคู่หุ้นส่วนก็ตามนะครับผมเป็นพิเศษเลยมากๆนะฮะ ดาวทั้งสามดวงนะครับผมในราศีมังกรเมื่อกี้ที่ผมได้พูดไปนะครับทำให้คุณนั้นมีความจริงจังซีเรียสนะครับผมและต้องการความเป็นรูปธรรมสูงนะครับดาวพุธนั้นย้ายเข้าสู่ราศีกุมในเรือนที่หนึ่งวันที่สองมกราคมนะครับก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ดาวพุธนั้นทำมุมกุมกับดาวพลูโตในเรือนที่ สิบสอง นะครับ นั่นหมายถึงชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นจะมีความคิดในเรื่องต่างๆที่มีความลึกซึ้งนะครับผมโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นจะเป็นราศีที่มีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับผมคิดไวทำไว แต่ในช่วงนี้นั้นคุณอาจจะได้อยู่ในสภาวะของการหยุดพักนะครับผมหรือว่าอาจจะช้ากว่าปกตินะครับผมเบรกตัวมากกว่าปกตินั่นเอง ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรเพราะว่าเรือน สิบสอง นั้นนะครับจะไม่เหมาะกับความ active เท่าไหร่นักนะครับจะเป็น passive มากกว่านะครับผมแต่ว่าในแง่ดีนั้นก็จะเอ่อเขาเรียกว่าในแง่ดีนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของเบื้องหลัง หรือว่าเป็นชาวราศีกุมภ์ที่เป็นนัก support ต่างๆ ดาวอาทิตย์เริ่มเข้ามานะครับผมในราศีของคุณนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไป จะดีต่อการเริ่มต้นที่ทำอะไรอย่างจริงจังมากกว่าในช่วงต้นเดือนนะครับแต่ว่าทีนี้ในวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับผมดาวพุธจะเดินถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีมังกร จนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ดังนั้นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องปรับตัวหรือว่าปรับแผนนะครับผมในแง่ของความคิดนั้นนะครับผม จากที่คิดเอาไว้จากที่ตั้งใจเอาไว้นั้นนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมจากความคิดที่คิดจากช่วงปลายปีที่ผ่านมาตอนนี้อาจจะมีการแบบว่าเปลี่ยนแผนนะครับไปเป็นแผน B ไปเป็นแผนอื่นๆอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมแล้วก็อาจจะมีการปรับตัวเข้ามาเล็กๆน้อยๆนั่นเองอยากให้ระวังในเรื่องของเอกสารนะครับเครื่องมือการสื่อสารให้ดีเพราะว่าดาวพุธก็เกี่ยวข้องกับทางนั้นโดยตรงนะครับทีนี้ต้นเดือนนะครับผมดาวยูเรนัสนะครับผมดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์จะทำมุมกับดาวอาทิตย์นะครับผมโดยเรือนที่สี่นั้นหมายถึงเรื่องของนิสัยนะครับผมหรือเรื่องที่อยู่ในจิตใจเรื่องสภาวะทางอารมณ์นะครับการทำมุมนี้นะฮะจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นมีความแข็งแรงนะครับผมทางด้านการปรับตัวนะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์นะครับผมเกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวนะครับผมสู่การเดินทาง ไม่ใช่การเดินทางโทษสู่การเดินหน้านะครับผมในปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับดาวอังคารนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับดาวอังคารจะทำมุมที่ดีถึงดาวพฤหัสนะฮะดาวของโอกาสและเริ่มทำมุมที่ดีต่อดาวยูเรนัสนะครับดาวของคุณเองและจะมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับที่ต้องการจะเริ่มทำสิ่งต่างๆหลังจากที่ดาวอาทิตย์นั้นย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์นะครับหลังจากวันที่ สิบเก้า มกราคมนั่นเองนะฮะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะครับชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นมีดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่ สิบสอง นะครับจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์เชิงลึกนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างมากดาวศุกร์ยังคงเดินถอยหลังอยู่นะครับผมและกุมดาวพลูโตส่งถึงดาวเนปจูนในลักษณะที่ดีนะครับนั่นจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นนะครับผมจะต้องคิดต้องไต่ไตร่ตรองนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ดาวเนปจูนในเรือนที่สองจะช่วยกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆนะครับผมอย่างความเหมาะสมในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะครับผมการคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ในระดับถัดไปที่จับต้องได้มากขึ้นนะครับแข็งแรงมากขึ้นนะครับเมื่อดาวศุกร์เดินหน้าในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นจะได้ตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับผมจะเกิด New Moon นะครับในวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมานะครับในเรือนที่ สิบสอง นะครับจะยิ่งย้ำในเรื่องของอารมณ์และความต้องการ พลังลึกๆที่อยู่ในจิตใจของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับผมในแง่ของการเปลี่ยนแปลงการเยียวยานะครับในเรื่องของคำพูดที่คุณเคยได้รับมา หรือว่าได้กระทำต่อใครนะครับผมซึ่งจะกลายเป็นความรู้สึกผิดต่างๆ หรือว่ากลายเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับผม ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการ healing นะครับผมสิ่งเหล่านั้นนะครับทิ้ง trauma ต่างๆที่อยู่ในจิตใจของคุณเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะครับผมแล้วก็เดินหน้าต่อไปนั่นเองนะครับฟูมูในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับในเดือนที่หกนะฮะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการลงทุนนะครับดาวพลูโตและดาวเนปจูนจะให้ผลที่ดีในแง่ของโอกาสทางด้านการลงทุนต่างๆนะครับผมแม้แต่ทางด้านของการเล่นหุ้น บางท่านอาจจะได้เงินในลักษณะจากเงินโบนัสจากการทำงาน หรือบางท่านอาจจะได้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการพัฒนาในเรื่องของโปรเจกต์ของคุณก็ได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าจะหนักๆไปทางของเอ่อถ้าไม่ใช่เรื่องของการดูแลนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าคุณดูแลอะไรอยู่ในต-ในตอนนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วย เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอ่ะ และนี่ก็เป็นการพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่มี ดาวจันทร์ลัคนาราศีกุมภ์นั่นเองนะฮะในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในแง่ของไพ่นะครับ ซึ่งก่อนจะดูไพ่นะครับ ผมแนะนำนะฮะให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ ตรวจสอบวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า channel ของเรานะครับผมเป็น channel สำหรับโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ การนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะฮะดังนั้นนะครับก็อยากจะให้ ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดยเฉพาะวันเกิดและเวลาเกิดนั่นเองนะครับ ในส่วนของเวลาเกิดนั้นนะฮะจะเป็นส่วนสำคัญที่เอาไว้หาลัคนานะครับ ดังนั้นถ้าชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ลองไปหาเวลาเกิดมาถ้ารู้นะนะครับ จะได้รีเช็คด้วยนะครับ ว่าตัวเองเป็นลัคนาราศีกุมภ์จริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในแง่ของโหราศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตะวันตกอย่างที่ผมดูนะครับ หรือว่าสายไทยหรือว่าสายที่มาจากอินเดียนะครับ ก็จะใช้ลัคนาเป็นหลักในการดูดวงนะครับ จะให้ผลในการ พูดถึงอนาคตนะครับ ผมได้ดีมากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ทราบสามารถดูวันเกิดด้วยได้ เอ่อ สามารถใช้วันเกิดในการดูได้ไหม ก็ได้นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกในทุกๆคลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะบอกเช่นเดียวกันนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเดือนนี้นะครับของชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นนะครับผมจะมีความสำคัญกับตัวคุณอย่างไรนั่นเองนะครับ ฮึบ ไพ่ห้าถ้วย ไพ่หนึ่งถ้วย เริ่มเห็นทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ Two of Wheels นะครับ หรือ Two of Pentacles นั่นเอง The Devil The Chariot นะครับ ไพ่สามเหรียญนะครับ Three of Wheels Seven of Wands Five of Wands The Hierophant โอเค และไพ่ใบสุดท้ายนะครับสำหรับเดือนนี้ King of Swords เหมือนชาวราศีมังกรเลยตำแหน่งเดียวกันด้วยนะครับอ่ะ โอเคสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ในเดือนนี้มีไพ่ห้าถ้วยอยู่ตรงกลางนะครับผมคุณอาจจะทัชนะครับหรือว่าสัมผัสนะฮะอารมณ์ในเชิงลึกของคุณอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่าในเดือนนี้นั้นจะมีความสำคัญสำหรับคุณมากๆเลยนะครับผมหรือว่าบางคนนั้นอาจจะเจอในเรื่อง ลำบากใจนะครับหรือว่าเรื่องเอ่อเรื่องจุกจิกกวนใจในช่วงปลายปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับช่วงเดือนธันวาคมนะครับบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของความสัมพันธ์เข้ามาก็ได้นะครับผมซึ่งนะครับถามว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบการจบไหมสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาก็ ถ้าถามผมนะในไพ่นะครับมีไพ่เดวิลเข้ามาเนี่ยอันนี้มันหมายถึงเรื่องของการผูกมัดก็อาจจะยังไม่ได้จบแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าก็จะมีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามานั่นหมายถึงอะไรครับการเริ่มต้นใหม่สำหรับความสัมพันธ์เก่าอันนี้ก็เป็นไปได้ช่วงดาวศุกร์เดินถอยหลังที่ผมบอกไปในช่วงเวลานี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะฮะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณนั้นจะแก้ไขนะครับผมความผิดพลาดในแง่ของความสัมพันธ์บางคนอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะเข้ามาในลักษณะของอ่ะเพื่อนนะครับผมหรือว่าคนที่ทำงานร่วมกันก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดในแง่ของความรู้สึกและอารมณ์ก่อนละกันเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีการติดค้างมามันมีการที่ผูกมัดนะครับผมเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคุณความเศร้าโศกเสียใจนะครับผมเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยมีไพ่ Chariot เข้ามาก็คือชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นต้องไปต่ออะหรือว่าคุณจะต้อง balance ในเรื่องของทั้งการงานนะครับหรือในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะม้ามีสองสีนะครับผมมีสองแบบก็คืออ่ะอาจจะเรื่องหนึ่งเรื่องของ สภาวะทางความเป็นจริงนะครับผมเรื่องรูปธรรมเรื่องงานเรื่องเงินนะครับแต่ว่าสภาวะทางจิตใจนั้นคุณก็ต้องดูแลด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนั้นคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกตัว The Devil ออกไปนะครับปลดเปลื้องพันธนาการทางความคิดนะครับผมทางอะไรก็ตามแต่นะฮะที่เป็นเรื่อง ที่ที่เป็นเรื่องหนักอกหนักใจของคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็สถานการณ์นะฮะต่างๆมันก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่าดีมากเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีไพ่ สองเหรียญเข้ามานะครับก่อนจะเป็นไพ่สามเหรียญในเรื่องของการเงินนั้นกำลังจะดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นมีไพ่ห้าคทาเข้ามาอาจจะมีการทะเลาะอาจจะมีความคิดเห็นบางอย่างที่ไม่ลงรอยกันกับใครสักคนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเพื่อนอ่ะอันนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นเจ้านายนะครับผมอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่ามีไพ่พระเข้ามานะครับไพ่พระก็อาจจะหมายถึงพวกคู่สมรสก็ได้นะได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมีไพ่พระเข้ามาเขาจะเปิดโอกาสให้คุณนั้นได้ ได้ release ได้ปลดปล่อยอารมณ์ตรงนี้นะครับผมให้เป็นอิสระและพร้อมที่จะไปสู้กับสิ่งอื่นๆมีไพ่เจ็ดไม้เข้ามาคือคุณยังมีหน้าที่ที่คุณต้องทำยังมีสิ่งที่คุณต้องสู้ยังมีภาระมีงานมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่คุณนั้นจะต้องแบบทำต่อหรือเดินหน้าต่อนั่นเองนะครับดังนั้นก็ จะต้อง แก้ไขนะครับผมในเรื่องของอารมณ์ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเป็นไพ่ตรงไพ่ตรงเอ่อไพ่ตรงกลางนะครับผมก็จะค่อนข้างมีความสำคัญกับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้มากเป็นพิเศษนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เรามาดูไพ่กันต่อเนาะอ่ะเนี่ยมีไพ่พระมาอีกแล้วนะครับซึ่งไพ่พระเนี่ยเข้ามาสองใบนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงว่าคุณจะมีโอกาสที่ดีที่จะแก้ไขนะครับผมในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะบางท่านนะครับก็ เมื่อกี้ผมพูดถึงในเรื่องของความมั่นคงความจริงจังเนาะในแง่ของความรักนะครับบางคนอาจจะแพลนนะครับผมที่จะเข้าพิธีสมรสได้แต่งงแต่งงานเลื่อนระดับความสัมพันธ์นะครับผมให้มันยกระดับมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่ถามว่าจะได้แต่งแล้วหรือยังอันนี้ผมยังมองไม่เห็นเนาะนะครับผมอาจจะแบบเฮ้ยอาจจะตกลงกับคนรักของคุณว่าเอ้ยเราจะแต่งงานกันไหมอะไรแบบนั้นแล้วคุณก็ต้องแบบว่าอ่ะหาเงินนะครับผมหรือว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณนั้นแบบว่าสามารถจัดงานได้อะไรแบบนี้โดยเฉพาะในเรื่องของสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยเนาะนะครับแล้วก็มีไพ่สองเหรียญเข้ามานั้นอาจจะหมายถึงว่าสภาวะทางการเงินของคุณเองก็ยังไม่ได้คล่องตัวขนาดนั้นนะครับซึ่งมีไพ่สเตรนเข้ามาด้วยนะครับคุณจะต้องใจเย็นๆน่ะแล้วก็ใช้พลังของการความเข้าใจหรือสติปัญญาของไพ่สเตรนเนี่ยเข้ามาจัดการในแง่ของ The Devil แล้วก็ในแง่ของตัวห้า ห้าถ้วยนะครับในตอนนี้นะก็คือคุณอาจจะต้องใช้ตรรกะมากๆนะครับผมหรือว่าจะต้องลดการใช้อารมณ์ลงซึ่งโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีกุมไม่ค่อยใช้อารมณ์อยู่แล้วแหละอันเนี้ยเข้าใจนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยพอคุณไม่ค่อยได้ใช้อารมณ์แล้วจู่ๆแล้วมันแบบว่า intense รุนแรงขึ้นมาแบบกระทันหันคุณก็จะมีวิธีการรับมือที่ ที่ยากกว่าราศีอื่นๆอะไรแบบนั้นนะครับก็อยากให้คุณนั้น ถ้ารับมือด้วยอารมณ์ไม่ได้ก็รับมือด้วยสติก็แล้วกันอะไรอย่างนั้นเนาะนะฮะอ่ะมีไพ่ Temperance เข้ามาการเปลี่ยนแปลงกำลังเข้ามานะครับผมในแง่ของการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของคุณเองจากการลงมือทำของคุณนะครับผมจากการที่คุณนั้นนะครับได้เขาเรียกว่าได้ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับผมได้คิดถึงอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนนะนะสิ่งนี้จำเป็นจะต้องเลิกสิ่งนี้จำเป็นจะต้องทำต่อไปต่อนะครับในลักษณะของ Chariot ก็เข้ามาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะกำลังนำพาคุณนั้นไปสู่อนาคตนะครับผมที่อยู่ข้างหน้าในตอนนี้ก็ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับ มีไพ่เอ่อ emptiness นะครับผมเข้ามานะครับไพ่ ดาบนะครับผม ซึ่งอันนี้หมายถึงอะไรครับมันก็ค่อนข้างสอดคล้องกันเนาะเพราะว่า emptiness คืออะไรครับถ้าคุณจะเห็นเนาะว่า ตัวของคนคนนี้ที่นั่งสมาธิอยู่นะครับมีช่องโหว่มีช่องว่างเต็มไปหมดเลยมันเหมือนกับว่าการการละทิ้งอารมณ์เนี่ยอารมณ์ตรงนี้นะครับผมหรือว่าข้อผูกมัดต่างๆที่เป็นความโกรธความหงุดหงิดความน้อยเนื้อต่ำใจที่ผมบอกเนาะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะครับที่สร้างบาดแผลอาจจะโดนบูลลี่หรือโดนอะไรมาทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่มั่นใจนะครับผมละทิ้งมันไปแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะครับไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาคือการเริ่มต้นใหม่นะไปทำอะไรใหม่ๆไปเจอสิ่งใหม่ๆไปเจออะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะครับผมแต่ว่าคุณจะต้องเทสิ่งที่มันอยู่ข้างในทิ้งออกไปก่อนให้ได้นั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับผมเรามาดูนะอ่ะเดี๋ยวนิดนึงนะครับในแง่ของงานนะครับคุณอาจจะมีคนที่เข้ามาสนใจในงานของคุณนะครับผมในเนื้องานของคุณในความสามารถของคุณก็ได้นะครับบางคนอาจจะได้โอกาสเนาะที่จะเข้ามานะครับผมทำให้คุณนั้นกลับมาอ่ามีมีงานที่มั่นคงอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับใครที่กำลังวางแผนเรื่องงานนะครับอาจจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามานั่นเองนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับ ดอก Cherry Blossom นะครับผม Return quietly now and be at peace นะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรที่มาจากเดือนธันวาคมนะครับหรือพฤศจิกายนช่วงปลายเดือนอะไรก็ตามเขาบอกว่าเฮ้ยให้คุณกลับไปคุยให้คุณกลับไปเคลียร์ให้คุณกลับไปจัดการแก้ไขนะครับในแง่ของความเข้าใจผิดนั้นหรือว่าในแง่ของความเข้าใจถูกแต่ว่าเกิดความรุนแรงก็ตามนะครับผม return quietly นะครับผม and be peace นะครับมันคือสันติภาพอ่ะดังนั้นนะครับมันอาจจะเป็นความแบบว่าเถียงกันเรื่องงานโอ้ยหนักหน่วงมากแต่จริงๆแล้วมันไม่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้เพราะว่าต่างคนก็ต่างที่ มีแนวทางเป็นของตัวเองอะนะครับมีแนวทางเป็นของตัวเองอยากจะสู้อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะพัฒนางานอยากจะพัฒนาองค์กรเหมือนเหมือนกันดังนั้นก็เปล่าประโยชน์ที่คุณจะมีปากเสียงกันนะครับดังนั้นก็กลับไปนะครับผม be peace สันติภาพคุยกันนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่ะทีนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับหรือมีดาวจันทร์ราศีกุมนะครับผมหรือว่า คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับผม สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมสำหรับคลิปรายปียังทำให้อยู่นะครับผม แต่ว่าผมก็ค่อนข้างยุ่งๆอย่างที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับ ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับผม แล้วก็เดือนนี้ผมจะลงคลิปเราความรักรายไตรมาสให้ครบด้วยนะครับผม อันนี้คือความตั้งใจนะครับ ความตั้งใจ ตั้งใจบ่อยมาก แต่ทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ซึ่งโดยปกติก็จะทำไม่ค่อยได้นะฮะ ผมขออภัยจริงๆนะครับผมก็ถ้าติดตามยังไงนะครับผมอย่าลืมรอดูคลิปนะครับรายปีแล้วก็คลิปรายความรักด้วยนะครับผม เอาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ